น้องอุ๋งอิ๋งทำคนหายหมดฮอ <laughs> ก็วันนี้นะครับ เอ่อน้องไปงานกลางวันที่ เซ็นทรัลขอนแก่นเนาะ ช่วงที่น้องอยู่ก็โอ้ยคนเต็มฮอแล้วนะครับ งาน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่างานซอฟต์พาวเวอร์ของ วงการหมอลำในภาคอีสานให้หน่อยนะจัดด้วย เอ่อทำให้ คนเข้าไปได้เต็มฮอในก่อนที่น้องอิงจะออกนะครับ ไลฟ์สดก็ไลฟ์แตกหมายถึงคนเข้าไปดูเต็มเลยในไลฟ์สด อีสานอินไซต์นะครับไลฟ์สดเนี่ยคนเต็มเต็มคนเข้าไปดูทั้งไลฟ์สดทั้งหน้าฮอแล้ว เอฟ ซี ส่วนใหญ่คือรุ่นพ่อพ่อแม่แม่ทั้งนั้นเลยพวงมาลัยก็เต็มเลยครับ มันเป็นความสุขของ คนอ่ะนะที่ติดตามว่าแปลกนี่ลุงพูดยิ่งยิ่งพูดยิ่งแปลกว่าทำไมฐาน เอฟ ซี ของน้องมีแต่คนรุ่นนี้ส่วนใหญ่ เพราะอะไรตอบลุงหน่อยแล้วตอบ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 เพราะอะไรเพราะอะไร คนรุ่นใหม่มีไหมเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยอยู่ แต่คนรุ่นที่ พ่อพ่อแม่แม่คือสี่สิบอัพนี่เยอะมากใครดูก็ติดใจใครดูเหมือน เหมือนกับความรู้สึกว่าน้องอิงเนี่ย เป็นคนสมัยรุ่นเขาอะแล้วแล้วจากไปไหนก็ไม่รู้แล้วกลับมาใหม่อะแล้วได้เจอแล้วอะเราฟังแล้วมันเอ้ยคนน้องคนนี้เจอแล้ว เออพวกเราเพื่อนเราสมัยก่อนมันคนนี้ร้องดีแล้วหายไปความรู้สึกแบบนั้นแต่ละคนนะนะเลยมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยนะครับเต็มฮอเลยไปถ่ายรูปไป โน่นนี่นั่นร้องเพลงอยู่ สองสาม เพลงนะครับ เปิดมาด้วยพ่อโจก่อนเนาะพ่อโจก็คนเยอะเฮฮาเต็มเวทคนเต็มเซ็นทรัล ขอนแก่นเลย งานเนี้ยทำเซ็นทรัลขอนแก่นแตกเพราะว่ามี ดารา หมอลำนักร้องหมอลำหลายๆคนไปนะแต่ พลังดึงดูดคนเข้ามาเยอะที่สุดอะ น้องอิงทำไมรู้ไหมมันเดี๋ยวมันมีคำตอบให้ตอนท้าย แต่คำตอบตอนเนี้ย คือให้เห็นว่า ซอฟต์พาวเวอร์ขนาดแท้คือน้องอุ๋งอิ๋งที่ปลุกกระแสหมอลำทุก เขาเรียก ทุกรากหญ้าทุกวงกะทุก จังหวัดอะไรให้กลับมาสนใจหมอลำโดยเฉพาะทุกจังหวัดในภาคอีสานงานจ้างหมอลำจะเยอะแน่นมากคณะนั้นคณะนี้คณะนี้คณะนั้น ทำให้ มีการตื่นตัวแล้วก็มีคนเข้ามาชมหมอลำมากขึ้นวัฒนธรรมหมอลำก็ กลับขึ้นมามีคนอยากดูอยากอะไรโดยเฉพาะคนไม่เคยดูหมอลำก็ได้เข้าไปดูหมอลำอย่างลุงเนี่ยภาคกลางไม่เคยดูหมอลำดูแต่ลิเกดูแต่วงดนตรี ดูแต่ลำวงนะลำวงประยุกต์เนี่ย คณะโน้นคณะนี้แต่ไม่เคยดูหมอลำเลยเพิ่งมาดูพ่อน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละมันก็ทำให้เรา เชื่อได้ว่าเพราะน้องอิ๋งทำให้ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหมอลำนะกลับมา กลับมามีกระแสอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ รวมทั้งบอสโจมีสื่อในมือด้วยทำให้กระแสหมอลำกลับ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 เข้ามาอีกสองเท่าสามเท่าเดี๋ยวหนังเรื่องคายอ้อออกยิ่งจะทำให้กระแสหมอลำพุ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคนนี้ตอนนี้กระแสหมอลำขึ้นมาระดับนี้แล้วแล้วมันทรงตัวอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวมีหนังคายอ้อมันจะจืดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ขึ้นไปสูงเลยนะครับยอดหนังคายอ้อนี่โอ้โหดูไตเติ้ลที่บอสโจพูดแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆก็เห็น โอ้เป็นหนังเรื่องความเชื่อความศรัทธาของวงการหมอลำจริงๆเรื่อง คำครูบาอาจารย์จริงๆเรื่องลี้ลับแล้วก็รู้มาว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เป็นนางเอกแต่ รับบทเด่นในเรื่อง ไม่ได้เป็นนางเอกนะ โอ้ยทำไมไม่ได้เป็นนางเอกไม่ได้เป็นนางเอกก็เด่นได้เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยน้องอิ๋ง ไม่ได้เป็นนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เป็นนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนางเอกคือ น้องอ๋อมแอม พระเอกคือศิว วัดศิวดลแต่น้องอิ๋งไม่ได้เป็นนางเอกแต่เป็นคนนักร้องนำเป็นคนนำวงในฐานะ ดาวเด่นดวงหนึ่ง ในหนังเรื่องคายอ้อก็เช่นกัน น้องไม่ได้เป็นนางเอกในเพราะว่าหนังอ่ะมันระดับประเทศอาจจะไปถึงต่างประเทศมันต้องเอาคนที่ไม่ธรรมดามีมีโปรไฟล์แบบสุดๆก่อน น้องก็มาเป็นคนเดินเรื่องเรื่องราวมันจะทำให้บทน้องเด่น นะหนังหลายๆเรื่องพระเอกนางเอกก็ไม่ได้เด่นแต่ เด่นจริงๆคือคนเดินเรื่อง นี่แหละ น้องอิ๋ง สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการขึ้นเรื่อยๆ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 ลุงก็โอ้ยยิ่งดูยิ่งประทับใจนะวันนี้ก็เห็นพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี วันงานด้วยตอนเที่ยงด้วยโอ้โห สนุกสุดสุดนะครับปล่อยแบบสุดๆเลยเด้อเดี๋ยวใครก็ไปดูช่องอื่นๆแล้วกันแต่ลุงอ่ะจะเล่าว่ามันสนุกจริงๆเห็นในไลฟ์สดเห็นคลิปต่างๆแล้วดูแล้วมีความสุขว่าลูกสาวเรานี่สุดยอดใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับก็ด้วยพลังความรัก พลังการให้แบบอย่างที่ดีของน้องอิงทำให้ลุงอยากจะแบ่งปันความรู้พื้นฐานที่ลุงมีเรื่องการ สร้างรายได้จาก อากาศด้วยการใช้โทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวสร้างรายได้ได้อย่างไรใครสนใจเข้ามาเรียนพิมพ์คำว่าสนใจ นะครับเนี่ยใต้เนี่ยพิมพ์คำว่าสนใจหรือ สแกน คิว อาร์ Code อันนี้ของลุงเลยนะครับอันนี้ของแท้ของแท้ใครแปะก็ไม่ได้นะถ้าลุงเข้าไปตอบใครลุงตอบเองนะครับไม่ใช่คนอื่นตอบหรือส่งส่งลิงก์ไปให้ก็ลุงส่งเองคนอื่นไม่ได้ส่งมั่นใจได้นะครับแล้วเข้ามาเรียนกันฟรีลุงจะเริ่มสอนในวันที่สิบศุกร์สิบสี่เวลาหนึ่งทุ่มนะฟรีให้ด้วยใจ ให้แบบมีความสุขอ่ะใครกำลังตกอับขาดเงินไม่มีรายได้ไม่รู้จะทำอะไรเอาโทรศัพท์เครื่องเดียวสร้างรายได้ได้ครับ ลุงสอนด้วยหัวใจของลุงจากประสบการณ์ที่ทำ YouTube มา หนึ่งปีกว่าๆจากประสบการณ์ที่ขายของออนไลน์เป็นเจ้าของบริษัทขายของออนไลน์ลงทุนเยอะมากแล้วก็เจ๊งมาเพราะขายของออนไลน์ก็จะรู้วิธีการทำประมาณหนึ่งทำตลาดแบบไหนแล้วก็สมควรจะทำออนไลน์แบบไหนด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวไม่ต้องไปลงทุนเยอะเรามีโทรศัพท์อยู่แล้วเรามี แอปต่างๆอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวลุงจะเทรนให้ฟรีนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่นี่ด้วยเอาไลน์ไปสแกนนะแล้วก็จะไปเจอกันในกลุ่มแล้วลุงจะบอกว่าวันไหนเรียนอย่างไรแล้วก็จะมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับก็ ใครสนใจแบ่งปันให้ฟรีอ่าฟรี พูดต่อน้องอิงนี่สุดยอด ชั่วโมงนี้นะชั่วโมงนี้แล้วก็มีแต่โตพัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะหนังคายอ้อออกนี่ลุงว่า จะดังไปทั้งประเทศหมายถึงดังอีกแบบหนึ่งอะ นอกจากร้องเพลงแล้วมีกระแสใน YouTube มีกระแสในแพลตฟอร์มต่างๆช่อง รายการทีวีช่องดังๆหรือ เพจหรือ YouTube ช่องดังๆเอาข่าวน้องไปลงแต่ถ้า หนังคายอ้อออกเนี่ยลุงว่าความปังมันจะดักข้ามไปอีกระดับใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> น้องอิงทำให้คนหายเพราะว่าน้องอิงลงจากเวทีคนตามน้องอิงออกไปหมดเลย จนพิธีกรบอกว่า อ้าวพ่อพ่อแม่แม่จะเพิ่งไปรอก่อนรอก่อนดูดิ เรียกคนมาแล้วก็หายตามไปลูกสาวเลย นี่แหละครับซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ สุดยอดฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแล้วก็ลุงจะแบ่งจากการดูรายได้จากการดูให้น้อง หรือใครมาจังหวัดกาญอยากเจอลุงมาเลยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะ พิมพ์คำว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ใน Google มันก็จะขึ้นแผนที่มาบ้านทุ่งคาเฟ่กาญ นะครับมีกาแฟมีอาหารหวานข้าวครบครัน นะเป็นร้านบ้านนอกบ้านนอกอยู่กลางท้องนาบรรยากาศเขียวสดใส แวะมาคุยกัน บอกเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้ ใครอยากเรียนคอมเมนต์มาว่าสนใจนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code คลิปนี้แค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย